สถานการณ์เด็กพิการที่อยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์ปัจจุบันมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนับเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากโดยสาเหตุหลักที่เด็กพิการถูกส่งตัวมายังสถานสงเคราะห์เป็นเพราะมาจากการถูกทอดทิ้งโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลจะมากที่สุดรองลงมาจะเป็นเด็กพิการที่พ่อแม่ยากจนเด็กพิการเป็นกำพร้าพ่อแม่เสียชีวิตซึ่งโดยเฉลี่ยสถานสงเคราะห์แต่ละแห่งทั่วประเทศจะต้องดูแลเด็กพิการรวมแห่งละ สามร้อยถึงห้าร้อย คน ทีมข่าวระวังภัยเราได้เดินทางมาตรวจสอบสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาหญิงปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งที่นี่เป็นสถานสงเคราะห์ที่รับดูแลเด็กพิการทางร่างกายและสมองอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบแปด ปีปัจจุบันมีเด็กพิการที่อยู่ในความดูแลทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเก้า คนซึ่งมาจากทั่วประเทศ เด็กพิการที่เข้ามาอยู่ในบ้านราชาวดีหญิงจะเป็นเด็กพิการทางสมองแบ่งเป็นเด็กพิการ CP หรือเด็กที่มีปัญหาการเคลื่อนไหวทางร่างกายผิดปกติเด็กพิการดาวน์ซินโดรมเป็นต้น เด็กเหล่านี้นะคะนอกจากจะมีปัญหาพิการทางสมองและปัญญาแล้วยังถูกทอดทิ้งจากคนที่เป็นพ่อและเป็นแม่ด้วยค่ะซึ่งสถานสงเคราะห์บ้านราชาวดีหญิงแห่งนี้นะคะจะต้องดูแลรับผิดชอบเด็กในปริมาณที่มากพอสมควรแล้วนะคะซึ่งเกินกว่าที่จะดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ สำหรับบ้านราชาวดีหญิงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีแนวโน้มที่เด็กพิการถูกส่งมายังสถานสงเคราะห์เพิ่มมากขึ้นทุกปีโดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มี ห้าร้อยสามสิบแปด คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ในปีนี้มีเด็กพิการที่เสียชีวิต สิบหก คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน ห้าร้อยสี่สิบเก้า คน ในปีนี้มีเด็กเสียชีวิตถึง ยี่สิบสี่ คน และคาดว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะมีตัวเลขของเด็กพิการที่เข้ามายังสถานสงเคราะห์ถึง หกร้อย คน จากปัญหาจำนวนเด็กพิการที่เพิ่มมากขึ้นนี้ แน่นอนว่าย่อมส่งผลกระทบต่อการดูแลของพี่เลี้ยง เพราะมาตรฐานการดูแลเด็กพิการตามระเบียบของสำนักมาตรฐานพม.ที่ใช้สำหรับการว่าจ้างพี่เลี้ยงเด็กพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จะอยู่ที่สัดส่วนพี่เลี้ยงหนึ่งคนต่อเด็กพิการห้าคน เด็กพิการที่ช่วยเหลือตัวเองได้พอสมควร ต้องมีผู้ดูแลหนึ่งคนต่อเด็กพิการสิบคน และเด็กพิการที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดีต้องมีผู้ดูแลหนึ่งคนต่อเด็กสิบห้าคน ขณะที่สัดส่วนการดูแลเด็กพิการในสถานสงเคราะห์บ้านเรา ขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งต่อ สามสิบถึงสี่สิบ คนขึ้นไป
ตอนนี้อย่างที่เรียนนะคะว่าเด็กของเราเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่านโยบายของของของผู้บริหารของกระทรวงนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าการดูแลเด็กเนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิเด็ก
ค่ะ
เราต้องดูแลเด็กทุกคนให้เขามีที่อยู่ไม่ว่าเขาจะมาจากอะไรยังไงนะคะ เราก็จะมีพี่เลี้ยงจริงๆเราจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่บ้านราชาวดีหญิงเนี่ยประมาณร้อยกว่าคนนะคะ ดูแลเด็กก็ประมาณห้าร้อยกว่าคน
อืม
ค่ะ
สัดส่วนเยอะพอสมควร
ก็เรียกได้ว่าเยอะค่ะ แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็ยังมีเขาเรียกว่าบุคคลที่มีจิตอาสานะคะทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศได้กรุณาเข้ามาเยี่ยมชมที่สถานสงเคราะห์แห่งนี้ค่ะแล้วก็บางท่านก็มาบริจาคเงินบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
บริจาคอาหารบ้าง บางท่านก็มาช่วยป้อนข้าวให้เด็ก หรือว่ามาทำกิจกรรมต่างๆให้เด็กค่ะ
ค่ะ นอก
แรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอกค่ะ
ค่ะ
คือมาสมัคร ปกติตอนแรกก็รับไม่ได้อะค่ะ แต่ทำ ๆ ไปมันก็ชินน่ะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็เราก็สนุกกับงาน คือเด็กพวกนี้เราต้องดูแลเหมือนลูกอะค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ ก็ดูแลทำความสะอาดเขาก็เหมือนกับลูกค่ะ เราก็ทำด้วยใจอะค่ะ
อืม ค่ะ
<chuckles> ถ้าทำ ๆ ไปมันจะชินน่ะค่ะพี่ คือว่ามันก็สงสารด้วยอะไรด้วย
อืม
มันก็จะเหมือน <chuckles> เป็นความสนุกไปกับงานน่ะค่ะพี่ เพราะทำงานอย่างงี้ถ้าเครียดมันก็จะทำไม่ได้ค่ะ
สิ่งที่บุคลากรภายในสถานสงเคราะห์ตั้งใจสูงสุด คือต้องการให้เด็กเหล่านี้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ต้องยอมรับว่ายังมีปัญหาในการบริหารจัดการหลายเรื่อง ทั้งจำนวนพี่เลี้ยงที่ไม่สัมพันธ์กันกับจำนวนเด็ก ต้องอาศัยอาสาสมัครหรือบุคคลจิตอาสาเข้ามาช่วยดูแล ป้อนข้าวร้องเพลง และพาเด็กทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงรับบริจาคเงินและสิ่งของที่จำเป็น โดยเฉพาะผ้าอ้อมเด็กหรือแพมเพิร์สซึ่งในแต่ละวันจำเป็นจะต้องใช้หลายร้อยแผ่น ถุงขยะสีดำ และแผ่นรองซับน้ำลายเป็นต้น ลำพังจะหวังพึ่งงบประมาณจากกระทรวงที่จัดสรรมาให้ สิบ ล้านบาทต่อปี คงไม่เพียงพออย่างแน่นอน ประโยชน์ทัศนะเปรมศิลป์ถ่ายภาพ จีรวรรณประสมทรัพย์ ทีมข่าวระวังภัย รายงาน